สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์นะฮะ เสาร์ที่ 22 มีนาคมนะ 2025 นะครับ สวัสดีทุกท่านนะ ช่วงนี้ก็อากาศผมชอบ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ 3 แล้วที่แบบอากาศสบายดีนะครับ นะ ตื่นมาก็สดชื่นดีนะสดชื่น อุณหภูมิตอนนี้ก็ 28 องศานะประจำวันที่ เสาร์ที่ 22 มีนา ช่วงนี้ เป็นเดือน มีนาใช่ไหมฮะเป็นเดือนของที่ จะมีสองศาสนา ของมุสลิมกับของคาทอลิก ศาสนาพระศาสนาจักรคาทอลิก เป็นช่วงถือศีลอด นะ ช่วงถือศีลอดเนี่ย จะเป็นช่วงที่ อดอาหารกันนะ อดอาหาร 1 2จะไม่ไปเที่ยวกัน นะ จะ อดอาหารไป ถ้าเป็นมุสลิมก็ไปสุเหร่าใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นคาทอลิกก็ไปวัด นะ ก็จะทำให้ มันไม่แบบ ในประเทศไทยนะที่เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะ ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเมื่อเช้าอ่านข่าวก็มีหาดใหญ่ เขาก็ออกมาบอกว่าให้รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจหน่อยนะ ให้ส่งเสริมกิจการการท่องเที่ยวนะ คือบางทีเขาคุยเขาพูดเนี่ยเขาไม่ดูเทศกาลเขาไม่ดูไอ้นั่นเลยนะ คือ นักธุรกิจบางคนเนี่ย เขาจะให้รัฐบาลช่วยเนี่ยนะคือนี้ถ้ารัฐบาลแบบเชื่อนักธุรกิจเนี่ย โดยที่ไม่ได้ดูในโลกของความเป็นจริงอะนะ ไม่ศึกษาข้อมูล เช่นภูเก็ตมันอยู่ทางใต้ใช่ไหมฮะ ทางใต้ก็อย่างอีกไม่กี่วันเนี่ย ก็จะมีพิธีบวช บาทหลวง ปีนี้จะมีบวชบาทหลวงที่หาดใหญ่นะครับ ก็เป็นคาทอลิก นะแล้วทางใต้ก็จะมี มุสลิมเยอะด้วยใช่ไหม แต่นี่คุณจะเรียกร้องให้คนไปเที่ยวทางใต้เนี่ย ในช่วงที่เขาถือศีลอด รอมฎอนหรือว่า ชาวคาทอลิกก็ถือศีลอดเนี่ย มันจะมันแปลกๆอ่ะ <laughs> คือคุณจะให้คนลงไปเนี่ยนะแล้วมุสลิมก็อาจจะมีทางประเทศ มีอยู่กระจายทั่วประเทศแล้วก็คาทอลิกก็มีกระจายอยู่ทั่วประเทศจะให้เขาลงไป ขณะที่เขากำลังถือศีลอดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมคุณจะเห็นบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยว หลายๆที่นะ คนที่เป็นมุสลิมกับคนที่เป็นคาทอลิกก็ไม่มีอารมณ์ที่จะไปเที่ยวใช่ไหมเช่นอยากจะไปสวนสยาม จะไปบางแสนพัทยา ชลบุรี ชะอำหัวหินอะไรเนี่ยนะก็จะถ้าไปก็ไปเฉพาะชาวพุทธใช่ไหมเพราะชาวพุทธก็ช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วง เข้าพรรษา แต่ชาวพุทธเข้าพรรษาเขาก็เที่ยวได้เลยเพราะเขาไม่ได้อดอาหารอะไรนะ แต่คาทอลิกเนี่ย กับมุสลิมเนี่ย นะ การอดอาหารมันมีความหมายก็คือว่าเป็นการฝึกฝน นะแล้วก็เป็นการอดออมเอาเงินเนี่ยที่ไม่ไปซื้อข้าวกินไม่ไปซื้อปรับจัดไปซื้อของฟุ่มเฟือยเนี่ยนะ ไม่ไปกินหรูกินอะไรเอาเงินเนี่ยหยอดใส่ถุงใช่ไหม เอาเงินนี่หยอดแล้วก็มีเอาเงินหยอดใส่ถุงนะเอาเงินหยอดใส่ถุงใช่ไหมแล้วก็มีซอง นะเขาก็จะมีซองนะเขาก็มีซองรณรงค์เนี่ยใช่ไหมเขาก็หยอดใส่เสร็จแล้วก็ เอาไป นะเอาไปคืนวัดวัดก็จะรวบรวมไปช่วยคนจนนะใช่ไหมของมุสลิมเขาก็มีไปเอา เขาเรียกค่าสกะของเขาเนี่ย เอาเงินเนี่ยใส่ แล้วก็ไปรวมกันเป็นกองกลางใช่ไหมที่สุเหร่าแต่ละเสร็จแล้วก็ส่งไปหน่วยนะ ใช่ไหมก็ไปซื้อเนื้อ ซื้อเนื้อ ให้คนยากจนได้กิน ทีนี้ของคาทอลิกก็เหมือนกัน ทีนี้จะมาแบบผมอ่านข่าวแล้วผมก็ ก็ทึ่งเหมือนกันนะ เขาก็เรียกร้องในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มัน impossible แหละ บอกทำไมไม่ส่งเสริมกันคือถ้าทุ่มเงินลงไป คือเกาไม่ถูกที่ขันนะเหมือนคนค้าขายในปัจจุบันเนี่ย ใช่ไหม ผมเนี่ยมานั่งพิจารณาเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้หลายปี ทีนี้ ร้านนี้ก็ขายเสื้อร้านนี้ก็ขายเสื้อร้านนี้ก็ขายเสื้อร้าน ทุกคนขายเสื้อน่าจะเป็นเสื้อใหม่หรือเสื้อมือสอง ขาย <laughs> มันไม่มีความแตกต่างกันเลยนะใช่ไหม อย่างตอนนี้มีขายเสื้อ สงกรานต์ก็จะมีวัน13 14 15 16ประเทศไทยก็รณรงค์บอกเอาทั้งเดือนเลย ใช่ไหม ผมก็มานั่งดู คิดไปคิดมาเอ๊ะปีที่แล้วเราก็ซื้อเสื้อสงกรานต์ <laughs> แล้วเราก็ใส่อยู่วันหนึ่ง2 วัน 3 วันแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลย ผมก็นั่งเอ๊ะเราไปเก็บไว้ไหนเราก็ไปค้นมาก็ว่าใส่ได้นะ มันก็ไม่เชย <laughs> ใช่ไหมฉะนั้นจะเรียกร้องอะไรเนี่ยมันก็ ต้องดู ต้องดูช่วงเทศกาลด้วยช่วงนี้เป็นเทศกาลถือศีลอดนะ ใช่ไหมเขาจะไปลื่นเริงไม่ได้จะเอากำลังเรี่ยวแรงไหนนะจะ มุสลิมเขากินอาหารก็หลัง6 โมงเย็นไปแล้วใช่ไหม ถึง6ถึงตี 5แล้วการกินอาหารของเขาเขาก็มีพิธีละหมาดของเขาทั้งคืนเลย ใช่ไหมอย่างของคาทอลิกก็ ในหนึ่งวัน ในหนึ่งวันก็จะกินหนึ่งมื้ออย่างมื้อใหญ่ๆนอกนั้นถ้าอยากจะกินก็เรียกว่ากินแบบออเดิร์ฟอ่ะ กินแบบรองท้อง จริงๆเขาก็ไม่กินกันนะ แล้วก็ ของคาทอลิกเนี่ย กับ ของ มุสลิมเขาสลับกันไง มุสลิมเข้ากลางคืน กินของคาทอลิกกลางวันกินกลางคืนไม่กิน มันก็เกิด ทีนี้ถ้าคุณจะทำ คุณจะเปิด คุณจะทำเนี่ยก็คุณก็ควรจะเปิดร้าน อาหาร นะ24 ชั่วโมง จะมากลางคืนก็เป็นร้านอาหารมุสลิมกลางวันก็เป็นร้านอาหารคาทอลิกอันนั้นคุณรอดแน่นอนใช่ไหม ใช่ไหม แล้วก็กรณีของ รัฐบาลตอนนี้ก็จะช่วย เขาเรียกว่า ปลดหนี้ ไม่ได้ปลดคือคนเป็นหนี้เนี่ยตอนนี้ก็ไปซื้อบ้านซื้อรถผ่อนบ้านผ่อนรถแล้วก็ติดเครดิตบูโรเพราะว่าผ่อนไม่ไหวใช่ไหมก็เอารถไปคืนนะเหมือนที่เขายุกันแหละเอารถไปคืนเอาบ้านไปคืนวันนี้ก็โดนกันตึม เขาเป็นเครดิตบูโรทีนี้ หนี้เก่าก็ยังไม่ใช้ก็จะปลดหนี้เพื่อจะได้ไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปกู้ใหม่ มันก็เป็นดินพอกหางหมูแล้วก็ซุกปัญหาไว้ใต้พรมอ่ะนะเพราะแก้ คือหนี้เก่ายังไม่แก้แล้วคุณก็ให้เขาไปก่อหนี้ใหม่พอก่อหนี้ใหม่พอเขาไม่ไหว เขาก็เขาผ่อนรถไม่ไหวเขาก็ต้องไปติดเครดิตบูโรอีกเสร็จแล้วคุณก็ไปเอาเขาไปอีกนะ เอา ไปซื้อหนี้ของเขามาอีกแล้วคุณก็บอกคุณไปกู้ใหม่ มันเก่าไม่ถูกที่ขันนะ เห็นไหม มันเก่าไม่ถูกที่ขันสุดท้ายก็เป็นหนี้มันทั้งชาติแหละนะชาตินี้นะชาตินี้ไปยันชาติหน้าเลย <laughs> ถ้ามีนะ คือเก่าไม่ถูกที่ขันประเทศไทยเราเนี่ย ช่วงนี้ นะ หรือว่าในช่วงโควิดหรือว่าก่อนหน้านั้นน่ะในช่วงเมื่อปี 40 น่ะพลาด แทนที่จะพัฒนาประเทศในด้านการ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชากรในเรื่องการศึกษานะการพัฒนากรมนุษย์ คือประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ด้อยเรื่องภาษาอังกฤษแน่นอนแหละนะ ถ้าเราฝึกฝนภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะส่งออกประชากรเราได้นะอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเป็นประเทศยากจนใช่ไหมฮะเขาก็ส่งประชากรเขาไม่ได้พูดภาษาตาล็อกอย่างเดียวนะเขาก็ส่งประชากรเขานะอย่างมาประเทศไทยเขามีหลายคนที่เป็นคนฟิลิปปินส์ นะไหมอย่างครั้งหนึ่งผมเคยเช่า อพาร์ตเมนต์อยู่แถว พระโขนง ห้องข้างๆเขาก็เชิญฟิลิปปินส์มาเป็นนักร้องมาร้องเพลงตามคาเฟ่ในประเทศไทยร้องเพลงฝรั่ง ใช่ไหม ผมก็เคยไป ทำงานที่หนึ่งเขาเป็นของคริสเตียน เป็นโรงเรียนนานาชาติเตอร์เขา ครูผู้ช่วยครูประจำชั้นเป็นคนฟิลิปปินส์ ภาษาอังกฤษ นะการที่ว่า เมืองไทยจ้าง เรื่องจากว่ามันจ้างไม่ได้เพราะกูผู้ช่วย มันไม่ภาษาอังกฤษไม่ได้ <laughs> นะ ผม สอนภาษา เป็นครูพม่า พม่าคนสอนคนไทยนะ ภาษาอังกฤษ เด็กไทย ทำคนพม่า นะใช่ไหมแล้วก็เคยไปที่บวรนิเวศมีวันอาทิตย์ เขาก็ อะไรนะโรงเรียนวันอาทิตย์มีสอนภาษา ษาอังกฤษเขาเอาไว้เนี่ยนะฝรั่งที่มาเที่ยวแบบคล้ายๆฟรีวีซ่าเนี่ยแล้วก็อยู่แถวข้าวสารนะไม่ได้บน แล้วก็ไปเอาฝรั่งเนี่ยที่กำลังเดิน ท่อง สอนภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหมถามว่าอยู่กี่เดือน ฝรั่งก็บอกว่าจะอยู่นานอยู่ 3-4 เดือนก็เดินอยู่สอนภาษาอังกฤษไหมวันละ มี ฝรั่งก็มา บางคนไทย นะไอ้คนไทยคนเรียนพูดภาษาไทยไม่ได้นะหลวงพ่อ ต่างมึนๆนะ นะสุดท้ายก็ไม่ การเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะ นะ อยู่นะโรงพยาบาลรายงานจากโรงพยาบาล นะ วันเสาร์ ตี งาน ก็ไม่ใช่ตีสอง ตีเก้า ตีเก้านาฬิกานะ อาการก็ประ ชิดนะ จับต้องได้แน่นอน ก็เราสู้ได้นะ การพูดที่อ่อนสุภาพไม่มีวาจา วาทศิลป์ ใช่ไหม เรา ก็คือ ความคิดของเรา ใช่ไหม พึงระลึกเสมอว่า นะ ความสุภาพถ่อมตน แท้จริงว่าการ ทำบาปเป็นคนดีไม่มีบาปเป็นส่วนหนึ่งของสารที่อยู่ในตัวเรา ล้มเหลว ความรับตัวเองเป็นคนบาปอย่าง ที่เคยพ่อเคยกล่าวไปแล้วมันก็เป็นเรื่องผิดปกติสุดๆความล้มเหลวประการแรกที่เด่นชัดคือ ความล้มเหลวจะเข้าใจความงามของการไถ่รอดบาปที่พระเยซูทรงนำมามอบให้เรา ชัดเจน ใช่ไหม ดังนั้นเราต้องยอมรับก่อนนะ ว่าเราเป็นคนบาปมากมายนะดังนั้นคาทอลิก เขาต้องยอมรับ ตัวเองบาปนะ มากมายทั้งกายวาจา
I should get some sleep.
แม่ชีอะไรสาวที่สอนเรา วันนี้แม่ชีจะสายก็ ในพระ ทรมานของพระองค์พระเยซูทรงสอนเรารู้จักให้อภัย รัก ให้เรา ลืมตัว เรา ทั้งคบนับแต่ พระทรมานของพระเยซูคริสต์ดูว่าอะไรที่เราจะ มี ลงคืนในใจเรายังไม่ยอมรับ นะ นะ สอนเรานะ ใช้ชีวิต สุดท้าย โอ้โห จะ ให้ภัยขนาดพระเจ้าภัยเป็นมนุษย์ ให้ภัยด้วยเปล่านะ ใช้ชีวิต สุดท้าย โอ้โห จะ ให้ภัยขนาดพระเจ้าภัยเป็นมนุษย์ ให้ภัยด้วยเปล่านะ พระ